การเกร็งและการคลายกล้ามเนื้อนะคะในส่วนกลางแล้วก็ส่วนล่างของลำตัวนะคะประกอบด้วยท่าแรกนะคะก็คือท่าเกร็งบ่าไหล่แล้วก็หลังนะคะโดยขอให้ทุกคนนะคะยืดตัวให้ตรงนะคะแล้วก็ยกไหล่ขึ้นให้มากที่สุดนะคะค่ะแล้วก็เกร็งปล่อยมือธรรมดานะคะเกร็งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็คลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เป็นไงบ้างคะช่วงที่รู้สึกเอาไหล่ขึ้นรู้สึกเกร็งไหมคะ
รู้สึกดีครับเกร็งครับแล้วพอลงก็รู้สึกคลายนะยิ่งคนแบบเรานั่งนานๆแล้วใช้คอมพิวเตอร์มันจะปวดไหล่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็คลายความเครียดนะคะบริเวณไหล่บ่านะคะสำหรับคนที่รู้สึกตึงๆเวลาทำงานหรือว่าเวลาเขียนเยอะๆก็สามารถใช้ได้นะคะถัดมานะคะเป็นการคลายแล้วก็การเกร็งและการคลายกล้ามเนื้อบริเวณช่องท้องแล้วก็ก้นนะคะโดยให้สูดลมหายใจเข้าให้เยอะที่สุดจนหน้าท้องนะคะแบนราบเท่าที่เราจะทำได้นะคะพร้อมกับขมิบก้นไปพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะคะ ค่ะ เริ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปล่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ค่ะก็ส่วนกลางลำตัวไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูส่วนล่างบ้างนะคะส่วนล่างก็คือการเกร็งแล้วก็การคลายกล้ามเนื้อบริเวณเท้าแล้วก็ขานะคะ
ครับผม
แต่ว่าท่านี้จะต้องมีท่าพักแล้วก็ท่าคลายนะคะเดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะโดยในท่าเกร็งนะคะให้ตั้งนะคะท่าแรกให้ตั้งขาให้เกร็งให้มากที่สุดเป็นเส้นตรงนะคะแล้วก็นิ้วเท้าจิกนะคะขมวดนะคะให้มันเกร็งให้ได้มากที่สุดนะคะในส่วนของปลายนิ้วนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็กลับมาที่คลายย่อเข่าลงนิดนึงนะคะอันนี้คือท่าคลาย ค่ะแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะคะก็คือท่าเกร็งนะคะให้ยกปลายเท้าขึ้นแต่ว่าขายังเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนะคะ มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะขาเป็นเส้นตรงนะคะปลายเท้ากระดกขึ้นนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็คลายย่อเข่าลงนิดนึงนะคะอันนี้คือด้านขวาส่วนด้านซ้ายทำเหมือนกันนะคะ ด้านซ้ายก็เหมือนกันทีแรกก็เกร็งขาเหมือนกันปลายนิ้วอย่าลืมจิกเข้าข้างในให้ได้มากที่สุดนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็พักย่อเข่าลงได้นิดหน่อยนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ตั้งขาขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เป็นเส้นตรงนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พักนับ สิบ เหมือนเดิมนะคะ ก็จะทำท่านี้นะคะ ทั้งซ้ายและขวา ก็อย่างที่บอกนะคะ ทุกท่าที่ให้ทำนะคะ ทุกท่าต้องทำประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้งนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นการเกร็งแล้วก็การคลายจริงๆนะคะ
จริงๆมันเป็นการฝึกเนอะเหมือนกับว่าถ้าเรายึดติดเราเครียด
ใช่ค่ะ
เราก็จะเจ็บปวดและอึดอัดใช่ไหมครับถ้าในขณะที่เรารู้จักที่จะปล่อยวางและผ่อนคลายก็จะสบาย
ค่ะ ค่ะ ก็จะสบายขึ้นค่ะ เพราะทุกๆครั้งนะคะที่เราจะเกร็งอะค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องรวมสมาธิรวมจิตใจเราอยู่ที่กล้ามเนื้อบริเวณที่เราจะเกร็งนะคะ อันนี้คือการรวมจิตเพื่อสั่งการทำงานของกล้ามเนื้อค่ะ
อืม กลายเป็นว่าเราฝึกทั้งความคิด
ใช่ค่ะ
ให้เรารู้ว่าอะไรคือควรถือไว้
ค่ะ
ยึดมั่นไว้อะไรควรที่จะต้องปล่อย
ควรจะปล่อยใช่ค่ะ
แล้วก็ฝึกจิตใจ
ค่ะ
ให้รู้สึกที่ว่าเราต้องมีสความสงบมีสมาธิกับสิ่งที่เราทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยการนับหนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม
สี่ห้า
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เห็นเลยนะว่าจริงๆเราควรจะทุกข์ให้น้อย
ใช่ค่ะ
กว่าแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็ปล่อยวางให้มากใช่ไหมครับ
ความใช่ค่ะ คือหาความสุขให้มากกว่าความทุกข์นะคะ
แต่สุขนี่ก็ต้องไม่หลอกตัวเองนะสุขของเราคือความสงบ
ใช่ค่ะ ความสงบใช่ความสุขที่มันมาจากข้าง
ใช่ไหมครับ
ในใจ ภายในใจจริงๆนะคะ
ก็คือความสงบแล้วก็
ค่ะ
มีสติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในตอนหน้าครับยังมีวิธีผ่อนคลายความเครียดแบบอื่นๆอีกครับไว้มาติดตามชมกันครับ